ขอให้ชาวเราทั้งหลาย โปรดตั้งใจ เตรียมตัว เพื่อปฏิบัติ จิตภาวนา ที่เราทั้งหลายได้ปฏิบัติมา เป็นประจำเราถือว่าการปฏิบัติ จิตภาวนานั้น เพื่อสร้างที่พึ่งทางจิตใจของเรา เพราะจิตใจของเรานั้น ย่อมมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ธรรมะเป็นที่อยู่ที่อาศัย จะอยู่ปราศจากธรรมะไม่ได้ เราจะรู้ธรรมหรือไม่รู้ธรรมก็ตาม แต่ความเป็นจริงแล้วจิตต้องมีเรียกว่าธรรมารมณ์ จะเป็นอารมณ์ส่วนไหนก็แล้วแต่ ต้องมีความคิดความนึก อารมณ์ต่างๆอยู่เสมอตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้ เราทั้งหลายจึงจำเป็นจะต้องฝึกจิต ให้จิตรู้จักเลือกเอาสิ่งที่มีประโยชน์แก่ตัวของเราเอง ท่านแยกประเภทว่าอารมณ์นั้นโดยย่อๆมีอยู่สองอย่าง คืออารมณ์ที่ไม่ดีที่เราทั้งหลายไม่ต้องการในส่วนหนึ่ง อารมณ์ที่ดีประกอบไปด้วยประโยชน์ ที่เราทั้งหลายต้องการในส่วนหนึ่ง อารมณ์ที่ไม่ดีนี่แหละ ถ้าเราไม่มีสติระลึก รู้ บางทีก็หลงไปนึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์แก่ตัวของเราเอง เมื่อเราคิดไปแล้วนึกไปแล้ว จิตไปสัมผัสสัมพันธ์คลุกคลีอยู่ด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี ที่มี อยู่เสมอเสมอ เวลาผลเกิดขึ้น คือความ ไม่สมประสงค์ เราต้องการความสุขความเจริญโดยเรานึกว่า เราคิดนึกไปในเรื่องนี้จะได้ความสุข จะได้ความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวของเรา เมื่อใช้คิดนึกไปแล้ว เปล่าไม่สำเร็จประโยชน์ไม่ได้ความสุขไม่ได้ความเจริญ เป็นเหตุให้ จิตใจของเราเศร้าหมอง เดือดร้อนตามมาภายหลัง กรรมอันใดซึ่งได้จากความคิด อารมณ์ในทางที่ไม่ดีนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงว่า กรรมเหล่านั้นที่แสดงออกมาก็เป็นกรรมที่ไม่ดี จะเป็นกายกรรมก็เป็นกรรมที่ไม่ดีจะเป็นวจีกรรมมันก็เป็นกรรมที่ไม่ดีเพราะจากจิตใจไม่ดีที่มีอารมณ์ ไม่ดีเป็นเครื่องยึด เป็นเครื่องอยู่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราทำความดี เพื่อจะได้เหินห่างจากสิ่งที่ไม่ดี สองสอนให้เราทำบุญ เพื่อจะได้เหินห่างจากสิ่งที่เป็นบาป คำว่าบาปเป็น ชื่อแห่งผลของการกระทำไม่ดีที่ได้รับความ สิ่งที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาแต่ก็บังเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ดีนั้นที่ได้รับผลให้ทำความทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจ ในทางจิตใจขึ้นมา เมื่ออารมณ์ไม่ดีแล้วทีนี้ เกิดเจตนาไม่ดีขึ้นมาเป็นตัวกรรม เจตนาแสดงมาทางกายเจตนาแสดงมาทางวาจาก็เลยเป็นเจตนาที่ไม่ดีไม่มีผลในทางที่ดี เพราะฉะนั้นอารมณ์ชนิดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรามีสติระลึกรู้ เมื่อรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นหนทางที่ไม่ดีแล้ว ให้รีบละ ถ้าเราละได้แต่เพียงคิดนึกในทางใจก็เป็นการที่ดีมากทีเดียว แต่ถ้าละเราละไม่ได้ ยังไม่ระลึกรู้ตัวว่าเป็นแต่เรื่องที่ไม่ดี เมื่อแสดงออกมาทางกายแสดงมาทางวาจาให้คนอื่นปรากฏแล้ว สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็เป็นภัยขึ้นมา กลายเป็นทุกข์ภัยในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่มาปฏิบัติเพื่อต้องการให้จิตใจของเรานั้นได้ยึดมั่นสิ่งที่เป็นสาระ เป็นที่พึ่งได้เรียกว่าธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงวางหนทางให้เรา ศึกษาและปฏิบัติ การศึกษาเพื่อปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่ทำเพื่อ อื่นไกลเราทำเพื่ออบรมกายอบรมจิตใจของเรานี่เอง เราผู้อบกายที่ได้ฝึกฝนอบรมแล้วใช้การใช้งานได้ดี วาจาที่ได้ฝึกฝนอบรมแล้วก็ย่อมใช้ประโยชน์ได้ดี แม้จิตใจได้รับการอบรมแล้วใช้ประโยชน์ได้ดี อันนี้เราย่อมแจ้งประจักษ์ในเราทั้งหลาย ผู้ที่มีความรู้ความฉลาดในกิจการงานทั้งปวงล้วนแต่ได้การ ได้ศึกษาจากการอบรมไม่ว่าวิชาทางโลกวิชาเลขวิชา อะไรต่างๆก็ตาม ล้วนแต่อบรมได้จากกายวาจาจิตใจ เหมือนเราเข้าโรงเรียน ตามโรงเรียนต่างๆกายก็หัดเขียนหัดทำ ต่างๆประกอบขึ้นมาวาจาก็หัดพูดหัดอ่าน ออกขึ้นมาจิตใจก็หัดคิดนึกตรึกตรอง ระลึก สิ่งที่จำไว้แล้วเก็บไว้แล้วระลึกเอาออกมาใช้ จิตใจนึกตรึกตรองรักษาไว้วิจัยวิจารณ์อันไหนถูกอันไหนผิด จิตใจเป็นผู้รู้ได้ นี่ เพราะฉะนั้นการอบรมไว้นะมีประโยชน์มาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เราไม่เห็น สิ่งอื่นที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจ จิตใจนี่เมื่ออบรมถูกทาง ที่ดีแล้ว ย่อมได้รับประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขและเพื่อความเจริญ แต่เราตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็อาศัยที่เราตถาคตได้ ฝึกฝนอบรมกายอบรมวาจาจิตใจ เรียกว่าสั่งสมอบรมบารมีธรรมก็สั่งได้ที่กายที่วาจาใจ เพราะฉะนั้นกายของเรา วาจาของเรา จิตใจของเรา เป็นสถานหรือเป็นสถานที่ฝึก เป็นสถานที่อบรม สามารถจะพลิกคุณงามความดี ออกจากกายวาจาของเราได้ เราได้เครื่องมือที่ประกอบไปด้วยประโยชน์แล้ว ถ้าเราไม่ใช้กายของเรา ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเราของเราเอง ความดีก็ไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าดีหรือชั่ว ก็มีใจถึงก่อนมาจากใจ เพราะฉะนั้นการอบรมใจจึงเป็นการที่ถูกต้อง ตัวเหตุ ตัวมูลฐานที่จะให้บังเกิดคุณงามความดี อบรมจิตใจ ที่พระพุทธเจ้าวางหลัก หนทางไว้ อบรมจิตใจให้มีความเห็น มีความเห็นตรงเห็นถูกต้อง เห็นตรงตามความเป็นจริง เพื่อจะได้กำจัดความเห็นผิด เห็นที่เป็นเหตุให้เกิดความหลง เห็นตามความเป็นจริงนั้น เริ่มตั้งแต่ เราพิจารณา สัตว์ทั้งหลายได้ดีได้ชั่ว ทุกอย่างเพราะการกระทำมีกรรมเป็นของของตน ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ จะเป็นกายกรรมจะเป็นวจีกรรมมโนกรรม เกิดขึ้นจากบุคคลผู้ใดก็เป็นเฉพาะคนผู้นั้น ที่สร้างขึ้นเอง คนอื่นไม่ได้ทำก็ไม่บังเกิดขึ้น เหมือนกับเราทั้งหลายไม่ได้สร้างบารมีให้สมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา บารมีเหล่านั้นก็ไม่บังเกิดแก่บุคคลผู้ไม่ได้ทำ เกิดเฉพาะพระองค์ได้ตรัสรู้เฉพาะพระองค์เท่านั้น เป็นพระพุทธเจ้ามีผู้เดียว เพราะการสร้างบารมีนั้นจะต้องเสียสละทุกอย่าง อย่างแรงกล้า เสมอด้วยชีวิต เอาชีวิตเป็นเดิมพันจึงได้ ทำคำสั่งสอนมาสั่งสอนพวกเรา ไม่ใช่ทำได้โดยง่ายๆมนุษย์ทั้งหลายนับ หลายสิบล้านที่มีอยู่ในโลกร้อยล้านพันล้านก็ตาม ไม่มีใครได้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนพระองค์ เพราะพระองค์เป็นผู้ฝึกอบรมจิต ส่วนสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็เป็นผู้เชื่อฟังคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วพยายามทำตาม ทำด้วยความเคารพทำด้วยความเลื่อมใสทำด้วยความอ่อนน้อมมีความเพียรพยายามตามหลักที่พระองค์ให้ทำอย่างไรก็ทำตาม สิ่งไหนที่พระองค์สอนให้ละ ก็พยายามละ ตามที่พระองค์บอกสอนไว้สิ่งไหนที่พระองค์สอนให้ทำให้เกิดให้มีก็พยายามทำ เช่นว่าพระองค์วางหลักในการปฏิบัติในเรื่องศีล สาวกเหล่านั้นก็รักษาศีลไม่ให้ขาดไม่ให้ด่างไม่ให้พลอย รักษาศีลให้สะอาดหมดจดถูกต้อง ตามที่พระองค์ปฏิบัติมา พระองค์วางหลักให้เจริญสมาธิ สาวกทั้งนั้นก็ไม่ประมาท อบรมจิตใจให้มีสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่ เข้าถึงความสงบละเอียดไปตามลำดับ จนเกิดเป็นฌานญาณความรู้ขึ้นมา อาศัยการปฏิบัติ อบรมจิตใจให้มีปัญญาโดยสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาก็พยายามอบรม ไม่ลดละสาวกเหล่านั้นก็ได้บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมตามพระองค์ตามลำดับ ถ้าบุคคลผู้ใดไม่ฝึกไม่อบรมก็ย่อม ไม่ได้รู้ไม่ได้บรรลุไม่ได้ถึง เวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีกอยู่ในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นที่สุดนี่ เพราะไม่ได้ฝึกตาม เราทั้งหลายก็คงจะปล่อยไว้ให้เนินช้าอยู่จนถึงในบัดนี้ ถ้าหาก บัดนี้เราไม่ฝึกฝนอีกแล้วเราจะเมื่อไรเล่าเราจะได้เราจะถึง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้โอกาสอันเหมาะดีแล้ว ที่เราทั้งหลายสมควรที่จะตั้งใจ ริเริ่ม ฝึกปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆเพราะชีวิตก็ดีกาลเวลาก็ดีมันก็หมดไปหมดไป ชนชั้นแห่งวัยของเราก็สิ้นไปสิ้นละระดับไป เมื่อยังเหลืออยู่เท่าไหร่ถ้าเราไม่รีบทำคุณงามความดีอันเป็นที่พึ่งทางใจไว้แล้ว มันจะหมดไปจริงๆไม่มีอะไรปรากฏพอที่จะได้ยึด มั่นถือมั่นในจิตใจเลย ถ้าหากเราฝึกปฏิบัติอบรมในจิตใจแล้ว จิตใจของเรามีหลักมีที่พึ่ง ถึงแม้ว่า กาลเวลาหมดไปวัยของเราก็ละระดับไป สู่วัยชราค่ำค่าจนตลอดถึงแตกสลาย จิตใจก็จะได้มีความกล้าหาญองอาจไม่ทุกข์ไม่เศร้าโศก เพราะความแก่ชราก็ดีเพราะ มรณะคือความตายก็ดี เราได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว เรารู้สิ่งที่ธรรมดา คำว่าสิ่งธรรมดามันมีทั่วไปแก่สังขารทั้งหลาย เกิดมาเท่าไหร่มันก็มีอยู่อย่างนั้น แต่สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมดานั้นไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องจิตใจของเรา ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเราจะต้องฝึกเราจะต้องรักษา เพราะเมื่อเรารักษาดีแล้วย่อมมีประโยชน์ มากทีเดียว ยิ่งอบรมรักษาให้จิตมีความรู้ความฉลาด รู้ตามความเป็นจริงแล้ว จิตเหล่านั้นก็จะได้สลัดสิ่งที่มัวหมอง ซึ่งเป็นมลทินข้าศึกต่อความสงบและความสุข ให้หมดจดให้สะอาดผ่องแผ้ว ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า วาสจิตตปโยดปนัง คือทำจิตของเราให้ผ่องแผ้วเอตังบุทธานาศาสนา นี่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้ริเริ่มเข้ามาศึกษาและประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นที่น่ายินดี ที่เราทั้งหลายได้ เพียรพยายามทำมาแล้วควรจะทำต่อไปอีก ปฏิบัติอยู่เสมอถึงแม้ว่าที่แรก ไม่ว่างานใดๆทุกประเภทจะต้อง ลำบากในเบื้องต้นเพราะเรายังไม่รู้ เมื่อเราฝึกไปฝึกไปแล้วคอยเข้าใจคอยรู้จักคอยชำนาญคล่องแคล่ว เหมือนกับเราเข้าวัดใหม่ๆการกราบพระก็ยังไม่เรียบร้อยการสวดมนต์ก็ยังไม่เรียบร้อย การทำอะไรก็ไม่เรียบร้อยเมื่อเราเข้ามาฝึก ทุกวันทุกวันก็เลยคล่องแคล่วอะไรก็เรียบร้อยอะไรก็ทำได้ แม้อบรมจิตใจถ้าเรานั่งไป นั่งที่แรกร่างกายของเราก็รู้สึกมันขัดข้องทุกอย่างทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าใครๆเหมือนกันหมด ส่วนหลวงปู่เองก็เหมือนกันแต่ฝึกใหม่ๆเจ็บปวดกระดูกจนกระดูกจะแตก ก็อุตส่าห์พยายามทำโดยคิดว่าคนอื่นเขาทำได้เราก็เพียรพยายามคงจะทำได้ พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันค่อยเคยชินไปแล้วก็เป็นธรรมดา ความเจ็บปวดก็น้อยลงน้อยลง เราก็ มีจิตใจต้านทานได้เพราะฝึกมา มีเวลายาวนานพอสมควร ทุกองค์ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน อาศัยเป็นผู้มีสติระลึกพิจารณาด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ใช้ปัญญาอุบายต่างๆช่วยตัวเราเองพอจิตสงบแล้วความเจ็บปวดก็หายไป เหลือแต่ความสงบความเย็นความสุขวิเวกอยู่ในจิตในใจ เป็นผลกำไรที่ให้เรามีศรัทธาเกิดขึ้นจากการกระทำอยากให้กระทำยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบนี่เป็นความสุขที่ ไม่สามารถที่จะ เอามาพูดด้วยเสียง หรือมาเขียนด้วยหนังสือ ให้ถูกตรง ที่เดียว เพียงแต่บอกเพียงแต่ได้ยินเพียงแต่ได้เห็นตัวหนังสือเท่านั้น เพราะความสุขเหล่านั้นไม่สามารถจะสัมผัสด้วยตาที่มองเห็น ไม่สามารถสัมผัสด้วยหูที่ได้ยิน แต่มันต้องสัมผัสกับใจส่วนเดียว ไม่สามารถสัมผัสด้วยลิ้นธรรมดา ต้องสัมผัสด้วยใจ <coughs> โดยตรง เมื่ออารมณ์เรียกว่าธรรมารมณ์ที่ ส่วนกุศลเมื่อบังเกิดขึ้นแล้ว มัน ย่อมรักษาจิตของบุคคลผู้นั้นให้มีความชุ่มชื่นอก อิ่มเอิบให้มีความสงบ แน่วแน่ผ่องใสสะอาด รู้ได้เฉพาะบุคคลคนนั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพยายามฝึกหัด ปฏิบัติเมื่อเราชำนาญเข้าใจไปแล้วเราก็จะได้ยึด จะได้ เป็นที่พึ่งเครื่องหลบภัยอย่างดี เวลาทุกข์เจ็บป่วยได้ขึ้นมาแล้วเราสามารถรักษาจิตใจของเราให้สงบได้นั่นเป็นที่หลบทุกข์หลบภัยทั้งหลายได้ เหมือนกับท่านผู้ที่เคยฝึกมาแล้ว บางครั้ง ถ้าเราฝึกจิตของเรามีกำลังดีๆเวลาเจ็บป่วยเวทนาเป็นไข้ไม่สบายขึ้นมา เรามา เห็นทุกข์มันเกิดขึ้นเราพยายามมีสติพิจารณา ไม่ยอมให้ทุกข์ครอบงำจิตสามารถจะแยกแยะด้วยอุบายต่างๆพิจารณารักษาจิต ไม่ให้ทุกข์ไม่ให้เสียใจไม่ให้น้อยใจเพราะเวทนานั้น แล้วพิจารณาว่า ทุกขเวทนานี่ก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่เวทนา เราพยายามแยกพิจารณาไปพิจารณาไป เมื่อจิต ไม่มีอุปทาน ขาดจากความยึดเวทนาว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเราเวทนา เมื่อขาดจากเราแล้วเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา จิตผู้รู้ก็สักแต่ผู้รู้ได้ความสงบอิ่ม ไม่มีทุกข์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงชนะทุกข์ได้ก็เพราะด้วย วิธีภาวนานี้เอง ปฏิบัติเวลาครอบงำแล้ว แทนที่จะวุ่นวายกลับสงบ พระองค์ อยู่ในที่ทุกข์มนุษย์ทั้งหลายทุกข์เสียใจเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจแต่พระองค์กลับ มีความสุขใจเพราะการพลัดพรากห่างจากสิ่งเหล่านั้น มันตรงกันข้ามกับคนไม่ได้ฝึกฝน ยิ่งมีความสุขใจ มรณะภัยเกิดขึ้นเขาทุกข์ แต่ ผู้ปฏิบัติอบรมจิตใจมีกำลังแล้วเข้าสู่ความสงบได้ความสุขยิ่งกว่าเราแบกภาระอยู่ปกติธรรมดา เพราะไม่มีขันธ์ที่จะแบกเมื่อเข้าไปสงบแล้วก็เลิกละปล่อยวางขันธ์ อยู่แต่ธรรมชาติอันเบาธรรมชาติอันสุขธรรมชาติอันสงบวิเวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพยายามความสุขมีอยู่ แต่เราไม่ได้เรียน ไม่ได้ประกอบใช้ให้เกิดประโยชน์ เราได้คุณสมบัติอันล้ำค่าคืออัตภาพร่างกายเป็นมนุษย์ เป็นเครื่องมือพระพุทธเจ้าใช้ได้ ใช้เครื่องมือนี้จนได้เป็นพระพุทธเจ้า สาวกทั้งหลายก็ใช้เครื่องมือนี้ได้เป็นอริยะ เลยธาตุขันธ์เหล่านั้นก็เลยกลายเป็น สิ่งที่บูชาสักการะบูชาไปด้วยกลายเป็นพระธาตุ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้า ไปประทับที่ใดอยู่ที่ใดก็กลายเป็นปูชนียสถานในที่นั้น นะ เพราะพลังแห่งจิตใจที่ได้อบรมดีแล้ว นี่ความดีมันก็ปรากฏขึ้นให้เราเห็น บางคนว่าบาป ทำบาปไม่เห็นบาปทำบุญไม่เห็นบุญ คนไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญก็ไม่เห็นถึงบุญอยู่เฉพาะหน้าก็มันก็ไม่เห็นเพราะไม่รู้ เพราะเห็นแล้วก็นึกว่าอย่างอื่นไปสิ่งอื่นไป เพราะเราไม่รู้ เมื่ออบรมให้รู้ว่าบุญมีจริงบาปมีจริง กรรมดีมีจริงกรรมชั่วมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง ตายแล้วเกิดเวียนว่ายตายเกิดมีจริงสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม แต่ใครทำดีก็ได้ ผลที่ดีลองไปเกิดในที่ดี นี่ อันนี้เป็นความจริงพระพุทธเจ้า ไม่ได้แสดงไว้เพื่อความไม่จริง พระองค์ทรงตรัสวาจาเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรน้อมเชื่อแล้วตั้งใจปฏิบัติตาม ทำได้อยู่อย่างนี้เราทั้งหลายจะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญ แสดงมายุติเท่านี้แต่นี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน